สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผมท็อปสอดแห่ง Channel จี ทู เกียน ก็จะพามาดูไฮไลท์ตอนไลฟ์สดนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่ตัดมาช่วงที่ลงไปลุยดาวอาราไดในระดับยากสุดนะครับ จะบันเทิงขนาดไหน ไปดูเลยครับ อ๋อ ตอนไลฟ์สดตอนนี้นะครับ คลิปจะมีเสียงสะท้อนนิดนึงครับ เนื่องจากว่าผมได้ไปกดอัปเดต โอ บี เอส นะครับ มันรีเซ็ตหมดเลย แล้วแบบผม ตั้งค่ายังไม่เสถียรนะครับ หรือยังไม่ถูกต้องนะครับ มันจะมีเสียงสะท้อนนิดนึงนะครับ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับป่ะไปดูความบันเทิงกันเลยนะครับ นี่แหละครับคือความบันเทิงของแมป
นี่นะครับคือ
ดาวอาราไดนะครับ
แมป ดาวอาราไดนะครับ
รอดไหม ไม่เห็น เห็นแววแล้วไม่น่ารอด
ไม่เห็น เห็นแววแล้วไม่น่ารอด
ใช่เหลือน้องคนเดียวแหละ
ใช่เหลือน้องคนเดียวแหละ
<laughs> โม้ก่อนเริ่มอย่างดีนะครับ
โม้ก่อน
พอเล่นจริงก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะ
พอเล่นจริงก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะ
ไงน้องมอสบันเทิงไหมครับ
ไงน้องมอสบันเทิงไหมครับ
นี่แหละความบันเทิงของแมป Dark Diver นะครับ
บันเทิงของแมปดาร์ค
ดาวอาราไดหรือดาวดูนนั่นเองครับ
เวอร์ ดาวอาราไดหรือดาวดูนั่นเองนะครับ
โอ้น้องไหวเหรอ
โอ้น้องไหวเหรอ
ไม่ไหวก็ตายก็ได้นะ หรือจะรอชุบเหรอ
ก็ตายก็ได้นะหรือจะรอชุบเหรอ
<laughs> ยังไงผมรอช่วยอยู่ ถ้า cooldown มาแล้วก็
ช่วยอยู่ ถ้า cooldown มาแล้วก็
ชุบมันแล้วใช่ไหมถ้าใครเกิดแล้วก็ใช้ระเบิดสีเขียวแล้วชุบเพื่อนเรื่อยๆนะครับ
ก็ใช้ระเบิดสีเขียวแล้วชุบเพื่อน
เหลือแค่เสาเดียวเองนี่ตอนนี้เหลือเสาเดียวนะครับ
เหลือแค่เสาเดียวเองนี่ตอนนี้เหลือเสาเดียวนะครับ
ค่อยๆขยับมาตรง พื้นที่นะครับ
ค่อยขยับมาตรง พื้นที่นะครับ
เมาส์ผมไม่ช้าแล้วล่ะเขาแก้แล้วครับ
เมาส์ผมไม่ช้าแล้วล่ะเขา
จะได้รู้เหมือนกันเวลาเราโดนชุบแล้วเมาส์จะช้าไหมถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ
จะได้รู้เหมือนกัน เราโดนชุบแล้วเมาส์จะช้าไหมถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์
น้องเก่งมากเลยเล่นไปด้วยแชทไปด้วย
น้องเก่งมากเลย เล่นไปด้วยแชทไปด้วย
โอ้ยนอนนอนนอนนิ่งอยู่ตรงนี้นานแล้วครับ
นอนนอนนิ่ง
ยังยังไม่เย่รีบชุบผมด่วน
ยังยังไม่เย่รีบชุบผมด่วน
เกิดครบวันยัง แล้วค่อย
ครบวันยัง
ขยับมาทางนี้นะไม่งั้นมันมันแรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรายังเคลียร์เสาไม่ได้นะ
ค่อย มาทางนี้นะไม่งั้นมัน นะครับเพราะว่า
เสาเหลือตอนนี้เหลืออันหนึ่งครับเออขอบคุณครับลุย
ตอนนี้เหลืออันนึงครับเฮ้ยขอบคุณ
ตื่นแล้วผม หลังจากที่หลับไปนานละ
ตื่นแล้วผม
มา
หลังจากที่หลับไปนานแล้ว
ลงไปซ้อยแล้ว เออ
ซ้อยแล้ว
โอ้มาไกลขนาดนี้เหรอโอ้ของแรงของแรง ซูมดูหนึ่งทีปาระเบิดดัก ยิงมันยิงไป ยิงอย่าหยุดยั้งมีอะไรยัดให้หมด โอ้โหลอยละลิ้วพี่เฮ้ยมัวแต่ดูน้อง <laughs> มัวแต่ดูน้อง มามาหลังจากที่ง่วงนอนน้องต้องค่อยๆขยับ ไปตรงจุดยึดนะครับตรงนี้คือแบบ
ยึดนะครับ
มันอันนั้นอ่ะมันไกลเกินไม่มีใครตายนะ อย่าอยู่กับที่นะ คือวิ่งซิกแซกไปมานะครับ
คือวิ่งแทรกไปมานะครับ
ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับเห็นว่าเล่นอะไรอยู่ map นี้ชื่อ map Dark Diver นะครับ หรือ Helldiver ริมเหลี่ยมที่บ้านนะครับที่ผมตั้งฉายาให้ วงเล็บอันนี้เอามาจากคนอื่นนะครับ
วงเล็บอันนี้เอามาจาก
<laughs> เห็นคอมเมนต์ใน TikTok กันเยอะนะครับริมเหลี่ยมที่บ้าน
คอมเมนต์ใน
อะไรคือริมเหลี่ยมที่บ้าน
อะไร
ครบไหมน่ะ เช็คเช็คอ่าทหารครบโอ้ยมันจะครบครบโอ้ยโผล่มาทางนี้อีกแล้วตกใจหมด ข้างหน้า ต้องบีมระวังข้างหน้าอืมเคลียร์ให้แล้ว ข้างหน้าอีกสองตัว ข้างบนหัวอีกตัว ขวา มาค่อยขยับขยับเอ้ยกระชับ กระชับพื้นที่มาแล้วนะครับ ข้างหน้าตรงไหนนะหรือเสาไหนเสานู่นเห็นไหมนู่นนู่นปะเฮ้ยเฮ้ยหมดแต่นู่น ข้างหลัง โอเค นั่นแหละครับเหลือเสาตรงนั้นแหละที่จะต้องไปยึดนะครับ <laughs> บันเทิงจริงๆระดับ hard นี่ ของแท้เลย บันเทิงจริงปาระเบิดไปก่อนครับ สกัด ยึดพื้นที่ก่อนอ่ะกระจายกระจายกันหน่อยนะแต่ให้อยู่ในอาณาเขตในการยึดนะครับ น้องบีมระวังเดี๋ยวผมปาระเบิดฮิวให้อ่ะปาไปละ สลับกันปานะครับมันจะได้แบบ รี cooldown แบบยังไงอ่ะ ไม่ได้ทับกันนะโอ้โหมาอยู่ใกล้กันระวังไอ้ เดี๋ยวต้อง บันเทิงแล้วตัวข้างบนด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหว่าแล้ว อือเออ ยังกับยิง Predator วี เอส Alien อารมณ์แบบเอเลี่ยนมาลุม มาลุมเราเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มอสยังยังผมมีให้เห็นอะไรไหมน่ะนี่ซูมให้ดู อู้ <laughs> เออลอยต้องมีคนลอยอ้าวไม่มีลอยครับตายไหมน่ะตายของจริงตายแล้วหนึ่ง บันเทิงไหมล่ะโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ยเฮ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 ้ยจะตาย โอ้โห คอยจะตายยาเออ คือเสียชีวิต บันเทิงไหมนี่บันเทิงของจริงนะครับ เดี๋ยวรอดไหม เหลือน้องบิวคนเก่งแล้ว <laughs> นับถือเลยเล่นมือถือด้วยนะ ผมเล่นคอม <laughs> น่าจะได้เปรียบกว่าครับแต่ก็ไม่ได้เปรียบเลย
น่าจะได้เปรียบกว่าแต่ก็ไม่ได้เปรียบ
ค่อยๆไล่ชุบนะครับตอนนี้ผมนอนนอนให้กำลังใจอยู่นะครับคือตายอยู่ข้าง ข้างนอกโดมครับอ่าขอบคุณครับมาลุย โอ้โหแบบนี้สวยอ่ะอือยังกับดราก้อนบอลนะครับอืม ตืม อ่ะ ระเบิดสีเขียวเป็นยังไง
ระเบิดสีเขียว เป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวผมชุบเองนะ
อ่าเดี๋ยวผมชุบ
อ่าใครกด กดแล้วกัน เหนื่อยจัดอ่าพักก่อนพักก่อน
เหนื่อยจัด
ต่อไปเอาเอาดีๆนะครับ
ต่อไปเอาเอาดีๆนะครับ
บอกน้องเอาดีๆแต่ผมนี่ตายคนแรกเลยนะ
เดี๋ยวผมตาย
คูดาวเหลือร้อยวิกระจายกระจายกันนะ
กูดาวเหลือร้อย
เตรียม
กระจายกระจาย
ระเบิดฮิวด้วย
เตรียม
เตรียมพร้อมปะทะหนอนน้อย
เตรียมพร้อมปะทะหนอนน้อย
พร้อมกันยัง มาแล้วนอนน้อย อยู่ไหน อยู่นู่น <laughs> ปาระเบิดไปก่อนละมีอะไรก็ยัดไปเลยครับไป ยัดไป ดูเลือดตัวเองด้วยนะครับ ไหนอ่ะโอ้โหดูเลือดตัวเอง เมื่อดูเลือดตัวเอง เลือดผมนี่ <laughs> จะเลี้ยวเลยนะ โอ้เดี๋ยวผมหนีก่อนครับ ผมหนีก่อน หนีหนีก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่นพิษมาทางนี้นะ อืมหาไปก่อนเฮ้ยหันหน้ามาไม่เอา เดี๋ยวหลบหลบหลบก่อนหลบผมโดนดอก หนึ่งดอกนี่คือดับเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้กันนี่ไงโดนหนึ่งดอกดับ ของจริง เอื้อ น้องปักตรงไหนก็ได้
น้องปักตรงไหนก็ได้
แล้วเราก็สามารถชุบเพื่อนได้เลยครับ
แล้วเราก็
ปักพื้นที่ไหนก็ได้ครับระเบิด มา
ที่ไหนก็ได้ครับ
ถ้าตายบอกนะ
มา ถ้าตายบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอาระเบิดไปกิน จริงแล้ว หลังจากที่ผมเล่นมานานนะครับคราวนี้ผมจะเอาจริงละ <laughs> อยู่ไหนขวาขวาอุ้ยอุ้ยลอยละลิ้วตายไหมนะ ไม่รู้ป่าไว้ก่อน ตายใช่ไหม ตายเสียชีวิตเหรอรอสักครู่นะอีกคนนึงล่อไปก่อนครับ อ่าชุบมาแล้ว ยัดเข้าไป กระสุนหมด โอ้โหเหลือน้อง น้องคนเก่งครับ ระดับมือ pro player เลย
ระดับมือ pro player เลย
มีคนตายคนหนึ่งใช่ไหม
มีคนตายคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงเลยครับไปยิงเลยอ่าผมชุบมาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิง
มา เราต้องใช้พลังมิตรภาพนะครับ โอ้ยิงไม่ออก <laughs> แหลก เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลเอ้ยต้องหลบมัน หลบแบบดิจิตอลอืม reload ก่อน ไหน เอาตายแล้วเหรอตายอีกเหรอเสียชีวิตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามัวแต่ไปซุ่ม <laughs> เดี๋ยวตายด้วยกันอ่ะยังไม่ตายทนไว้นะ
ตายกันอ่ะยังไม่ตาย
เดี๋ยวผมล่อให้ ผมยังเลือดเต็มอยู่ อืม เอาไประเบิดโอ้โห โดนพิษเต็มหน้าเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโดนโดนมันใส่หนึ่งทีคือไปเหมือนกันนะเนี่ยหลบโอ้โหดีนะกระโดดข้ามหัวไป
ดีนะกระโดดข้ามหัวไป
ใครตายบอกนะตายเหรอ เดี๋ยวผมใครที่ ชุบเพื่อนหน่อยครับ เอาน้องมอสอย่าเพิ่งตาย ทนไว้
น้องมอสอย่าเพิ่งตาย ทนไหว
เอาปาระเบิดไปอ๋อชุบเพื่อนหรือยัง เพื่อนตายหนึ่งคนครับ ชุบมาแล้วใช่ไหมโอเคลุยไก่ตายแล้วไก่ตายแล้ว หลังจากที่เราลบมาเป็นล้านปีนะครับเราก็จะชนะละเดี๋ยวให้ชนะก่อนค่อยโม้ครับ <laughs> โอ้ย บันเทิงจริงๆโอ้ยดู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 อืออ่อนๆยิงเข้าไปมีอะไรยัดให้หมด
ยิงเข้าไปมีอะไรยัดให้หมด
ข้างหลังครับอุ้ยหลบ
ข้างหลังครับ
อ๋อเป็นเลงคนนั้น เอาระเบิดเขียวไปไงไปอ่ะโอ้พี่ปาไปตรงนู้น
เขียวไปไง
ไกลตายแล้วไกลตายแล้ว ยัดเข้าไป โอ้โดนพิษโดนพิษไกลตายแล้วโอ้โหชนะแล้ว เป็นไง ชนะแล้วครับระดับ hard <laughs> ไปคนที่ damage เยอะที่สุดก็ปักไปนะครับ ถือนับถือ เมาส์หาย เมาส์หาย นี่ครับคือระดับยาก ยากของจริงครับ ใครต้องการความบันเทิง ต้องเล่นโหมดนี้นะ โหมดหัวกะโหลก อ่าเรียบร้อยครับน้องมอสก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ